สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปพบลูกค้าครับ แต่เพลินวันนี้รีบไปพบครับ แต่ว่า ยังไม่เรียบร้อยเลยครับ ต้องรอก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ผมจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาให้ดูกันว่ามันพิเศษอย่างไรนะครับ จริงๆมันง่ายมากครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ การไปพบลูกค้าเนี่ยครับ ต้องรอก่อนนะ ซึ่งผมมีอุปกรณ์อยู่นะครับ นี่ไปพบลูกค้าต้องรอ และนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือจะเป็นกระจกนะครับ ซึ่งกระจกฟอร์ดของเราเนี่ยพับหน้าพับหลังได้ด้วยมือนะครับ แต่รอบนี้ผมจะพับหน้าแบบนี้นะครับ ต้องเซตก่อน First impression ก็คือสำคัญนะครับ อ่า นี่เราเซตผมเลย กระจกฟอร์ดนี่มันใหญ่ดีจริงๆเลยนะครับ แค่นี้เองครับ เราก็ สามารถที่จะ เตรียมความพร้อมที่จะไปพบลูกค้าได้แล้วครับ เพราะนั้นเนี่ยรถฟอร์ดของเราเนี่ยครับ นอกจากจะเป็นรถที่ขับดีแล้วเนี่ยก็ยังแฝงในเรื่องของการใช้สอยที่ดีครับ อย่างกระจกข้างที่ผมโชว์ไปเมื่อสักครู่นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยจริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจอลูกค้าหรือว่าไปเจอคนสำคัญอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถ รีเช็คนะครับ ความพร้อมของเราเองได้ตรงนี้ครับ ก็นี่เป็นทริคเล็กๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากนะครับ พี่ๆเพื่อนๆให้ได้รับชมกันนะครับ ฝากติดตามผมในช่องทางของ Ford Guru ได้นะครับ กับผมดลชนะสอนกระวงครับ ผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ของ Ford เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ต้องรีบไปพบลูกค้า
ที่ฟอร์ด วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด